มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าพี่ครับพี่ไม่พากคลิปคู่รักเลยเหรอครับหรือว่าพวกเราควรโหวตเรือใหม่ๆกันดีล่ะฮะ จะโหวตหรือไม่โหวตดีนะ พี่มีเข็ม แต่ไม่มีลมขอโทษ มันใช่ทำไมผมเห็นใน TikTok ก็ทำกันได้ โอเคตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในแมตช์แล้วนะครับนะก็อาจจะมีเสียงหมาแถวบ้านของผมเห่านะมัน ถึงฤดูผสมพันธุ์อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับตอนนั้นก็นะมันแย่งตัวผู้ตัวเมียกันอยู่นะโอ้ my god โอ้หยุดเห่าดูโย่นอกแง โอ้ฮันก็เป็นบอลนะครับนะแม่บอกเลยว่าอยากจุกมากเลยนะตอนนี้นะโอ้โห เท้าไฟมากครับเท้าติดไฟครับตอนนี้นะเฮ้ยบุรุษไปรษณีย์หนีเร็ว มันเขาคงไม่เปลี่ยนมึงว่าเขาคงไม่เปลี่ยนเป้านะเพราะว่าผมอยากจุกมากๆเลยนะผมจะพับไม้ไว้ตรงนี้เผื่อได้สปินเข้านะ เอา ไอ้โนสโลเลย ไม่ให้เหล้าเว้ย เก็บไว้กินคนเดียวเข้าใจไหมนายไม่มีสิทธิ์กินเหล้าฉันหรอกนะเฮ้ฮันรนชวัลลินิซิมิแมนเฮ้ทางที่ดีนะครับผมอยากจุกมากเฮ้ยมาแล้ววะเฮ้ยลืมไปไหมตรงนี้ไม่ได้พับ แย่ละ โอ้โหมันโอ้โห speed แล้วความเร็วแสงครับจังหวะนี้โอ้โหสุดยอดไปเลยนะโอ้ยเดี๋ยวโดนระเบิดเกี่ยวแย่ ละแย่ ทุกคนพอตายแล้วตาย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 อู้ยังฉันยังมีชีวิตอยู่ บอกอีหนูเวทเลยก่อนนะว่าพี่มีดิ้นเร็วนะ <laughs> แล้วก็ลงห้องใต้ดินดูสิ เพื่อนมัน teleport ไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนวิ่งมันจะเลย phase อะเพื่อนวิ่งมาเร็วๆเพื่อนเพื่อนมันจะเลย phase แล้วเพื่อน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  ทำไมอีกทำจะเลย phase ไม่ต้องมาขอโทษเลยไม่ต้องมาขอโทษ ไปอภัยไปบอกมา teleport เพื่อนเพื่อนมัน teleport เพื่อนออกเครื่องก่อนเพื่อนนั่นไง ผมว่าเขาจะตายไปใน3 2 1ตูมโอ้เขาแรกกันอยู่ตรงนั้นแหละ ผมอยากลงหลุมจังเลยนะมีหลุมแถวนี้ให้ไหม เพื่อนบินโอ้เพื่อนฟลิว FLEW ฟลิวไปแล้วฟิลฟิลแล้วเกินว่าหลุมจะอยู่ข้างหน้าผมนั่นนะ โอ้มันก็คงเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยแต่ว่า บอลนะสิ ไม่เป็นไรนะครับผมมีเข็มนะ ได้เลยว่าผมคงลงหลุมได้แบบ easy เลย easy easy เลยนะแม้เพราะผมมีเข็มโอ้แล้วผมมี speed ไง มาดิมาดิ เอาบิปเปอร์มาเอามาทำอะไรบิปเปอร์เอามาทำอะไรฮะพี่มีเข็ม แต่ไม่มีลมขอร้องขอร้องขอร้อง ขอร้องขอร้องขอร้อง ขอร้อง ขอร้องขอร้อง ขอร้อง ตายไม่โดนวายวายจิ้มเข็ม อะไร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 ไม่โดนแล้ว ปล่อยนะ ปล่อยนะปล่อยเฮ้ยอุ้ยน่ารักมาก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
<laughs> น่ารักมาก เอา ปัดโท ผมลืมเปลี่ยนตัว ผมเลือกบาร์เทนเดอร์ไว้เว้ยแล้วคราวนี้มันเจอห้องใช่ไหมมันก็เปลี่ยนเป็นหมอให้ผมรู้ไหมทำไมเพราะว่าผมเช่าไง <laughs> ได้เล่นหมอแทนโอ้สุดยอดไปเลยก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมบาร์เทนเดอร์ตัวมันเขียวๆวะ อ้าวอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยทำไมเธอไปแจกแผลเขาอย่างนั้นน่ะอ้าว ไอ้ยังรู้
นี่นะมุลไปสนีบามาอ๋อสแมวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่งเป็นโควิด
หิวไหมเพื่อนหิวไหมมานี่มานี่มานี่ มานี่ไปไหนเราอ้าว ใช่สิเธอไม่เข็มแล้วนี่ฉันไม่สำคัญแล้วนี่ ใช่สิหายไปมันก็ไม่เฝ้านะเก้าอี้หรอกมันไล่แม่มันสนุกการไล่แล้วมันไล่สนุกเลยเนี่ย แม่ง ไม่ไล่ไม่ช่วยก็ได้ครับพี่ผมขอโทษ โอ้ไม้แตกโอ้ ไปไหนก็ไป
Bienvenidos a la cripta.
มันทำไมผมเห็นใน TikTok เขาทำกันได้วะทำไมเขาทำกันบ่อยยังวะ แล้วทำไมผมทำไม่ได้ อ้า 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 โอ้ไม่นะมาท่าดึงแล้วดึง มาดิมาดิมาดิ เก่งจริงเปล่าแล้วอ่ะ เอ้ ไม่ มาท่า